สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้วันที่วันพุธที่ ยี่สิบ มกราคมเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราจะมาทบทวนจำนวนเชิงซ้อน อันนี้คือแนวข้อสอบที่เราจะออกกลางภาคนะครับ เป็นแนวลักษณะนี้แล้วครูก็เปลี่ยนตัวเลขไว้นะครับ ออกคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ เราจะมาเริ่มทบทวนในข้อที่หนึ่งนะครับ วันนี้มีห้าข้อ พวกเราก็ทำห้าข้อเหมือนกัน โอเคนะครับ เริ่มในข้อที่หนึ่งนะครับ วิธีทำ ส่วน จำนวนเชิงซ้อนก็มีส่วนจริงกับส่วนจินตภาพเนาะ ส่วนจริงก็คือตัวเลข ที่ไม่มี i ส่วนจินตภาพก็คือตัวเลขที่อยู่หน้า i นะครับ ส่วนจริงบวกกับส่วนจริง สองบวกเจ็ด สอง เอ็กซ์ บวกเจ็ด นะครับ นี่คือส่วนจริงนะครับ ส่วนจินตภาพก็จะกลายเป็นบวกกับ ลบห้าบวก สี่ วาย แล้วก็มี i นะครับ เท่ากับ เก้า บวกกับ ลบสิบเอ็ด i นะครับ เราก็เทียบรูปเลย ส่วนจริงเท่ากับส่วนจริง เพราะฉะนั้นส่วนจริงของเราคือ สอง เอ็กซ์ บวกเจ็ด เท่ากับ เก้า สอง เอ็กซ์ จึงเท่ากับ สอง ย้ายเจ็ดไปลบนะครับ ต่อไปย้ายสองไปหาร x จึงเป็น หนึ่ง นะครับ ต่อไปส่วนจินตภาพก็ต้องเท่ากับส่วนจินตภาพครับ ก็จับ ลบห้าบวก สี่ วาย ลบห้าบวก สี่ วาย นะครับ เท่ากับลบสิบเอ็ด ส่วนจินตภาพเนาะ สี่ วาย จึงเป็น ลบหกนะครับ ย้ายลบห้าไปบวก y จึงมีค่าเป็นลบสามส่วน สอง ย้ายสี่ไปหารตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ลบสามส่วนสอง เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการนะครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการคือ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับ สามคูณหนึ่งนะครับ x คือหนึ่ง ลบสองคูณ y y คือลบสามส่วนสอง ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้สามบวก สาม ข้อนี้ตอบ หกนะครับ ข้อนี้ตอบหก แนวข้อสอบเป็นแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวจะได้ทำแบบนี้ในตอนสุดท้ายนะครับ ต่อไปเราจะไปทบทวนข้อที่สองครับ อืม i นะครับ จำได้ไหมว่าตอนที่ครูสอนครูบอกว่าถ้า i ยกกำลังเรียงกันสี่ตัว บวกกันจะกลายเป็นศูนย์ แต่ถ้า i เรียงยกกำลังเรียงกันนำมาคูณกันสี่ตัว จะกลายเป็นลบหนึ่ง ในสมุดเรามีอยู่เนาะเราก็จะมาทวนว่าหมดนี่มีกี่ตัวโดยการทำ แบบนี้ครับ อ้างก่อนว่า เพราะว่า จาก เจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มี วิธีที่ครูบอกครูบอกว่าให้เราเอาสอง ห้า หก สี่เป็นตัวตั้งลบด้วยเจ็ดแล้วบวกหนึ่งใช่ไหมครับ จะได้เป็นสอง ห้า ห้า แปดนะครับมีอยู่สอง ห้า ห้า แปดตัวนะครับ โอเคนะครับสอง ห้า ห้า แปดตัวจำนวนนะครับ มีสอง ห้า ห้า แปดจำนวนนะครับ สี่ตัวเรียงกัน จึงจะมีค่าเป็นศูนย์ต่อไปเราจะนำสี่ไปหาร สอง ห้า ห้า แปดนะครับ สี่ หกเป็นยี่สิบสี่ ได้หนึ่งชักห้า สี่ สาม สิบสอง ได้สามสิบแปด สี่ เก้าเป็นสามสิบหก สุดท้ายเศษจะกลายเป็นสอง เมื่อเรารู้แล้วว่าเศษเป็นสองแสดงว่าจะมีสี่ตัวเรียงกันทั้งหมดหกร้อยเก้าสิบสามชุด และมีเศษเป็นสองครูบอกแล้วว่าถ้าเศษเป็นสองให้เหลือตัวแรกกับตัวที่สองไว้อย่าเหลือตัวสุดท้ายกับตัวรองสุดท้ายนะครับเลขชี้กำลังจะเยอะดังนั้นครูจะเขียนว่า i กำลังเจ็ด บวก i กำลังแปด บวก i กำลังเก้า บวก i กำลังสิบ บวก i กำลังสิบเอ็ด ไปเรื่อยๆจนถึง i กำลังสอง ห้า หก สี่ นะครับ จากนี่ถึงนี่นะครับ จากนี่ถึงนี่เดี๋ยวครูจะเอาเขียนให้ดูนะครับ นี่นะครับ จากนี่ถึงนี่ จาก i กำลังเก้าถึง i กำลังสองร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้มีศูนย์อยู่ทั้งหมด หกร้อยสามสิบเก้าจำนวนก็มีค่าเป็นศูนย์เหมือนเดิมถูกไหม จับสี่ตัวเรียงกันบวกกันมีค่าเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่า i กำลังเก้าบวก i กำลังสิบ บวก i กำลังสิบเอ็ดบวก i กำลังสิบสองจะมีค่าเป็นศูนย์นะครับสี่ตัวเรียงกันจะมีค่าเป็นศูนย์หมดเลยเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ i กำลังเจ็ด บวก i กำลังแปดซึ่งครูเคยสอนแล้วนะครับว่า i กำลังเจ็ดคือสี่คูณหนึ่ง บวกสาม i กำลังแปดคือสี่คูณสอง บวกศูนย์ เศษสามได้ลบ i เศษศูนย์ได้หนึ่ง ตอบหนึ่งลบ i นะครับ คำตอบที่แท้จริงเพราะฉะนั้น คำตอบที่แท้จริงของ i กำลังเจ็ด บวก i กำลังแปดบวก i กำลังเก้า ไปจนถึง i กำลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นพศนี้ จึงเท่ากับหนึ่งลบ i นะครับ หนึ่งลบ i ในข้อสอบเป็นประมาณลักษณะนี้นะครับ ต่อไปข้อที่สาม พูดถึงขนาดของจำนวนเชิงซ้อนนะครับหรือค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน ทำแบบนี้เนาะวิธีทำ วิธีทำนะครับสามคูณ รูทของ นะครับ สามยกกำลังสอง เอาตัวเลขมายกกำลังสองบวกกันนะครับนี่คือค่าสัมบูรณ์ รูท ของนะครับ ลบห้ายกกำลังสองบวกสิบสองยกกำลังสองนะครับ ได้เท่ากับ สามคูณ ห้า บวกกับสิบสามนะครับคำตอบจึงกลายเป็น สิบห้าบวกสิบสามมีค่าเป็น ยี่สิบแปดนะครับคำตอบข้อนี้แบบนี้เลยนะครับ จะเปลี่ยนตัวเลขไว้ให้นะครับ ต่อไป นะครับข้อต่อไป คำว่า อาร์ อี หมายความว่าส่วนจริงแต่ถ้าเขียนว่า ไอ เอ็ม คือส่วนจินตภาพ ตัวนี้เรียกว่าส่วนจริงนะครับส่วนจริง ถ้าเขียน ไอ เอ็ม นะครับพวกเธอจะทำแบบฝึกหัด ไอ เอ็ม นะครับคือส่วนจินตภาพ ส่วนจริงคือเธอเอาตัวเลขมาตอบแต่ถ้าส่วนจินตภาพเอาตัวเลขที่อยู่หน้า i มาตอบนะครับ แยกจากกันแบบนี้นะวิธีทำนะครับ ส่วนจริงของตัวด้านใน สองลบ เจ็ด i บาร์ถ้าบาร์จำได้ไหมถ้าบาร์ให้เปลี่ยน เครื่องหมายหน้า ส่วนจินตภาพหรือหน้า i จากลบเจ็ดจะกลายเป็นบวก เจ็ด i จาก บวกสิบเจ็ดจะกลายเป็นลบ สิบเจ็ด i นะครับ ดังนั้นส่วนจริงของ ส่วนจริงบวกส่วนจริงได้เจ็ด สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดลบสิบเจ็ดได้ลบ สิบ i ถ้าถามส่วนจริงเพราะฉะนั้นตอบ ส่วนจริงคือนะครับส่วนจริงคือ เจ็ด นะครับแต่ถ้าถามส่วนจินตภาพ จะต้องตอบลบสิบนะครับถ้าถามส่วนจินตภาพต้องตอบลบสิบนะครับ อย่าลืมเนาะส่วนจินตภาพกับส่วนจริงคนละอย่างกันนะครับ โอเคนะ ต่อไปข้อที่สุดท้ายครับของวันนี้ การหารจำนวนเชิงซ้อนเนาะแล้วก็การจับเท่ากันของจำนวนเชิงซ้อน วิธีทำไม่รู้จำได้หรือเปล่านะใช้สังยุคเมื่อกี้แหละ ที่เราเปลี่ยนเครื่องหมายส่วนจินตภาพให้เป็นเครื่องหมายตรงข้ามกันนะครับ เราจะใช้ตัวนี้คูณทั้งเศษและส่วนคือสามลบ สอง ไอ นะครับใช้สังยุคคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ สังยุคก็คือหน้า ตัว i จะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ คูณปกติได้เป็นนะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สอง สิบหก i ลบ สาม วาย ไอ แล้วก็ ลบ สอง วาย นะครับ เพราะว่า i คูณ i เป็น i กำลังสองได้ลบหนึ่งก็เป็นลบ สอง วาย ตัวส่วนส่วนด้วย ตัวส่วนส่วนด้วยนะครับ ตัวส่วนส่วนด้วย สามยกกำลังสอง บวกสองยกกำลังสองนะครับ เท่ากับฝั่งขวามือคือ x บวก ห้า ไอ นะครับ ถัดมาเขียนใหม่ครับส่วนจริงบวกส่วนจริง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ ลบ สอง วาย นี่คือส่วนจริง บวกกับ ลบ สิบเก้า เฮ้ยไม่ใช่ลบสิบเก้านะครับบวกกันไม่ได้ต้องเป็นลบสิบหก ลบ สาม วาย ไอ แต่ละตัวจะส่วนด้วยนะครับ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม แต่ละตัวจะส่วนด้วยสิบสามครับไปจับเท่ากับ x บวก ห้า ไอ นะครับ x บวก ห้า ไอ อ่ะเราจะจับตัวแรกนะครับจับตัวแรก ได้ จับตัวแรกก่อนเนาะ ยี่สิบสี่ ลบ นะครับยี่สิบสี่ลบ สอง วาย นะครับยี่สิบสี่ลบ สอง วาย ยี่สิบสี่ลบ สอง วาย นะครับ ส่วนสิบสาม จะมีค่าเท่ากับ x อ่ะเราก็จะติดไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งหาทำอะไรไม่ได้เพราะมีสองตัวแปร อีกค่าหนึ่งนะครับ เราก็จับ ลบสิบหก ลบ สาม วาย ส่วนสิบสาม ไปเท่ากับ ห้านะครับส่วนจินตภาพก็ต้องเท่ากับส่วนจินตภาพจะได้ลบสิบหกลบ สาม วาย เท่ากับย้ายสิบสามขึ้นไปคูณ ได้หกสิบห้า ลบ สาม วาย จึงเท่ากับย้ายสิบหกลบสิบหกไปบวกเป็น แปดสิบเอ็ด นะครับเป็นแปดสิบเอ็ด y จึงมีค่าเป็น ลบ ยี่สิบเจ็ด ย้ายลบสามไปหารนะครับได้ y มาแล้วเรียบร้อย เอาไปแทนเพื่อหา x นะครับ x จึงเท่ากับ ยี่สิบสี่ ลบสองคูณลบยี่สิบเจ็ดนะครับ ส่วนด้วย สิบสาม ห้าสิบสี่บวกกับยี่สิบสี่กลายเป็นเจ็ดสิบแปด ห้าสิบสี่บวกยี่สิบสี่เป็นเจ็ดสิบแปดส่วนสิบสาม นะครับ เจ็ดสิบแปดส่วนสิบสามเท่ากับ x เจ็ดสิบแปดส่วนสิบสาม ได้หกพอดีเลย x มีค่าเป็นหกเพราะฉะนั้นโจทย์ถามเราว่านะครับ โจทย์ถามเราว่า x บวก y เท่ากับเท่าใดเพราะฉะนั้น x บวก y จึงเป็น หก บวกกับ ลบยี่สิบเจ็ดตอบ ลบ ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่คำตอบ นะ ตอบสุดท้ายนะครับครบห้าข้อนะครับ พวกเราก็ทำฝั่งนี้นะครับนี่ homework ห้าข้อด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทบทวนอีกหนึ่งวันนะครับคือวัน พฤหัสแล้วเราจะมาดูว่าเราจะเปิดสอบได้ไหมเนาะ คือวันศุกร์ทบทวนอีกวันหนึ่งนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันนะตั้งใจทำงานด้วยสวัสดีครับ